หนูเสริมหรือหนูใส เสริมแน่นะโอเค
อันนี้ลูกสาวคนโต ห้ามังกร
ห้ามังกร กูเมื่อกี้ฟังเป็นแก้วมังกรแล้วกู ทันทันทันเอาอันนี้ก่อนหนูแป๊บนึงหนูดูให้ ใจเย็นวันนั้นค้างไว้พนมมือหลับตาอันนี้ทันตแพทย์ใช่ไหม โอเคไม่อยากเป็นหมอผีมั้งเหรอ หลับตา เวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเยโตวิติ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 เสกเลคิเลอรยันโตอรยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเยโตวิติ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 เสกเลอรยันโตอรยันโตเวสะภุสะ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 สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพยามนของกูนะไม่ถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายมันอ่อนอยู่ดังกบซบอยู่ดังเขียดไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังเฮ้ยสักขะทาวุฒัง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 กุตีทันตแพทย์วันนี้สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์พระศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพยามนของกูให้ไปถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะอ่อนอยู่ดังกบซบอยู่ดังเขียดเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระคาถาของกูออกมาให้หมดนะ ออกมาให้หมดนะที่มันอยู่คงค้างอยู่ข้างในนะแฝงอยู่นะไป เฮ้ย ไปไป สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปหมดนะไป ไปสักขะทาวุฒังสักขะทานี่ผมทำเบาๆนะมาดูได้นะสักขะทาผมตีเบาๆมาดูแม่มาดูได้สักขะทาวุฒังตีโคตรเบาเลยนะ ทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังไปหมด คงค้างอยู่ไหมสักขะทาวุฒัง สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังหลุดไปสักขะทาวุฒังเอาไว้หมดนะ ไป ผมตีอย่างเงี้ย ก็บอกแล้วไงว่าไอ้ครูแม่งสึกอย่างนี้ไป ไม่พามาก็ไม่พามา สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง สักขะทาวุฒ สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒัง สักขะทาวุฒังเอาไว้หมด เฮ้ยจะดีขึ้นสักขะทาวุฒัง สักขะทาวุฒังมาดูนี่ได้เข้ามาดูใกล้ๆผมจะหาว่าผมตีแรงอีก ผมไม่ได้ตีอะไรแรงเลยตีโคตรเบาเลยสักขะทาวุฒัง สักขะทาวุฒัง เฮ้ยสักขะทาวุฒัง สักขะทาวุฒัง ไปหนูลุกขึ้นมาโอ้ยตายแล้วร้องห่มร้องไห้กูว่ากูตีเบาๆวะเนี่ยกูตีหมอฟันแล้วเนี่ยเจอหมอผีอะมึง โอ้ใจเย็นนี่หนูไหม โอ้ยตายห่าแล้วกูว่ากูตีเบาๆนะ สักขอ ตีเท่านี้ อย่าลืมไปบอกพวกทันตแพทย์นะ ก็โดนหมอผีตีไปแล้ว โอ้เอาไปอาบน้ำมนต์ก่อนนะมาเช็คอาการด้วยรู้ป่ะอีหนู รู้ป่ะพี่เหลือพี่สายคนนึงพี่เหลือน้องสายคนนึงเอาไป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  กูบอกมึงไม่เชื่อกู โอ้โห โอ้
ใช่มาหากูมา
ถ้ามันหายหมดแล้วมันก็จะดีขึ้น บางทีมันค้างอยู่ เข้าใจหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าต้องมาดูอาการในคนในบ้านเราอ่ะผมไล่เก็บมาเกือบทุกคนแล้วไงทีนี้มันเหลือไอ้สองพ่อนอนี่ไง ที่ผมถามว่ามันไม่เอาลูกมาหากู